ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ
ตอนที่ 1129 ความสามารถของนายหญิงเยียนเฉิน จากนั้นฮวงเยียนเฉินก็บอกเล่าเรื่องราวการเข่นฆ่าของเผ่าลี้วิญญาณโบราณและเผ่าคุมศพโบราณออกมา เรื่องนี้จากมุมมองของฝ่ายอมนุษย์และเผ่าโลหิตอมตะนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร แต่ทางเผ่ามนุษย์นั้นกลับมีเสียงเอะอะโวยวายดังขึ้นมา ที่แท้ผู้ได้เข่นฆ่าผู้เดียวกันก็คือเผ่าลี้วิญญาณโบราณและเผ่าคุมศพโบราณฟงหยินฉานโยนความผิดทั้งหมดให้ไปลงที่จางลั่วเฉินเหรอช่างมันหญิงที่จิตใจชั่วช้าจริงๆ ไม่ว่าจะกล่าวยังไงชาวพื้นเมืองของโลกชิงหลงก็ถือว่าเป็นเผ่ามนุษย์เหมือนกัน พวกเขาไม่ควรที่จะเข่นฆ่าประชาชนคนธรรมดาเลยฮวงเยียนเฉินเป็นถึงหนึ่งในรัชทายาททั้ง9นางเป็นน้องเล็กสุดของรัชทายาทอีก8คนที่เหลือและขณะเดียวกันก็เป็นหนึ่งในผู้สืบทอดของจวนเซียนอ๋องเขตตะวันออก นางมีเบื้องหลังเกี่ยวกับการปกครองทั้งหลายเมื่อกล่าวเช่นนี้แล้วจอมยุทธเผ่ามนุษย์ที่อยู่ภายในบริเวณนั้นก็ยิ่งเชื่อในคำพูดของนางมากขึ้นไปอีก แน่นอนว่าพวกข้าก่อให้เกิดเหตุการณ์นองเลือดขึ้นที่นี่แต่ก็โทษพวกข้าไม่ได้ ต้องโทษที่พวกเจ้ามักมากเกินไป แม้ว่าเขาหลงติ่งจะมีของล้ำค่าที่ตกทอดมาตั้งแต่โบราณปรากฏขึ้นมาจริงๆแต่พวกข้าก็เป็นผู้ที่หาเจอก่อนใคร พวกเจ้ามีสิทธิ์อะไรมาแย่งไปล่ะฮวงเยียนเฉินกล่าว เซียนจูชิเว่ยืนอยู่บนหัวของราชาสวรรค์ปี้อันรอบๆร่างมีเปลวเพลิงลุกท่วมนางดูงดงามเป็นอย่างมากแสดงสีหน้ามายินยอมแล้วกล่าวกับฮวงเยียนเฉินว่า ที่นี่เป็นโลกที่ผู้แข็งแกร่งย่อมเหนือกว่าผู้อ่อนแอไม่ใช่ว่าพวกเจ้าเจอของล้ำค่าไปก่อนและพวกเจ้าจะกวาดเอาของล้ำค่าเหล่านั้นไปได้นะฮวงเยียนเฉินหัวเราะเสียงเย็น <laughs> ในเมื่อผู้แข็งแกร่งย่อมเหนือกว่าผู้ที่อ่อนแอ ก็เหมือนว่าพวกข้าไม่ได้ทำผิดอะไรไม่ใช่เหรือ ยอดฝีมือที่อยู่ในลำดับที่หนึ่งในรายชื่อขั้นครึ่งเซียนคนนี้มีศีลธรรมที่สูงส่งมาจากไหนเขามีสิทธิ์อะไรมาประณามจางลั่วเฉินกัน ในโลกชิงหลงการต่อสู้หลายต่อหลายครั้งทั้งที่เมืองอิงซาฝ่ายชิงเทียนเขาลงติ่งจางลั่วเฉินเป็นบุคคลที่ได้รับความชื่นชอบสูงมากในหมู่เผ่ามนุษย์ทั้งหลาย จอมยุทธเผ่ามนุษย์จำนวนมากติดหนี้บุญคุณต่อเขาและมีจอมยุทธอีกจำนวนหนึ่งที่ดูเขาเป็นแบบอย่าง แม้ว่าจางลั่วเฉินจะไม่สนใจว่าคนอื่นจะมองเขาเป็นยังไง แต่ก็ยังคงมีจอมยุทธจำนวนมากที่ยังคงเชื่อมั่นและสนับสนุนเขาอยู่อย่างมั่นคง จางลั่วเฉินเป็นราชาหนุ่มสาวในยุคนี้ของพวกเราเผ่ามนุษย์ไม่จำเป็นต้องให้เผ่าอื่นมาชี้แนะ จางลั่วเฉินแซงทำมาเป็นมุ่งหน้าเข้าสู่ความชั่วร้ายเพราะไม่ต้องการให้พวกเราเผ่ามนุษย์ต้องเข้าไปต่อสู้เพื่อเขาและเพื่อไม่ให้มีการตายเกิดขึ้นในข้อนี้ก็สามารถดูออกแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีศีลธรรม เพื่อต้องการที่ได้เป็นคู่ฝึกฝนกับเซียนหญิงน้อยของพรรคมารป้าเยี่ยถึงกับต้องต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างเลยหรือไงเป็นคนที่ต่ำช้าและยังอายจริงๆเลยฮะ จอมยุทธหญิงครึ่งเซียนคนหนึ่งกล่าวมาเช่นนี้ ชีวีถูกเผ่ามนุษย์ทั้งหลายเบียดเบียนด้วยคำพูดมากมายใบหน้าที่หล่อเหลาของเขาแข็งเกร็งขึ้นจนยากที่จะรักษาท่าทางงดงามที่ใจเย็นเอาไว้ได้ แต่เขาก็ไม่ได้ทำเรื่องอะไรที่เสียมารยาทออกมาแล้วกล่าวว่า ในเมื่อเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันงั้นเรื่องนี้ก็ขอให้ยุติลงเพียงเท่านี้เถอะ สายตาของชีวีจับจ้องอยู่ที่ร่างกายของมู่หลิงซีเป็นครั้งสุดท้าย แล้วร่างกายของเขาก็สั่นไหวเล็กน้อยก่อนจะหายไปจากตรงนั้นอย่างไร้ร่องรอย ความเร็วของชีวีนั้นรวดเร็วอย่างที่สุดมีเพียงไม่กี่คนในบริเวณนั้นที่จะมองเห็นอย่างชัดเจนว่าเขาออกไปจากตรงนั้นอย่างไร ในเมื่อสามารถกดอารมณ์ของตัวเองได้ถึงระดับนั้นชายคนนี้เรียกได้ว่าเป็นบุคคลที่อันตรายมากคนหนึ่งเลยฮวงเยียนเฉินกล่าว สายตาของจางลั่วเฉินยังคงจับจ้องอยู่ในตำแหน่งที่ชีวี่ยืนอยู่เมื่อกี้และเขาก็ยิ้มออกมา ร่างกายของเขามีไอพลังของต้นหมูโถงเทพแฝงอยู่ในอนาคตเขามีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นไปไม่แน่ว่าเขาอาจจะสามารถกลายเป็นต้นไม้เทพก็ได้ความมุ่งหวังของเขายิ่งใหญ่มากเขาคงไม่เอาเรื่องเล็กๆเช่นนี้ถือโทษโกรธเคืองเผ่ามนุษย์หรอก แต่ดูเหมือนว่าเผ่ามนุษย์ทั้งหลายจะล่วงเกินเขาไปแล้วนะฮวงเยียนเฉินเผยรอยยิ้มที่น่าหลงไหลออกมามันเป็นรอยยิ้มที่งดงามที่สุดและนางก็สลายพลังเย็นเฉียบในร่างกายของนางไปจนหมด จางลั่วเฉินกล่าว ทั้งหมดไม่ได้เป็นเพราะเจ้าจำเป็นต้องตั้งตัวเป็นศัตรูกับเขาขนาดนั้นเลยหรือ เขาเจาะจงมาที่เจ้าแน่นอนว่าข้าต้องตั้งตัวเป็นศัตรูกับเขาเจ้าขี้เกียจจะเถียงกับเขาแต่ในฐานะที่ข้าเป็นภรรยาของเจ้าก็จำเป็นต้องเถียงกลับไปฮวงเยียนเฉินเชิดหน้าขึ้นนางทำท่าทางว่านางมีเหตุและมีผล ราวกับเป็นห่านฟ้าสีขาวที่เย่อหยิ่งตัวหนึ่ง ในที่สุดจางลั่วเฉินก็เข้าใจถึงอะไรบางอย่างขึ้นมาเขามองไปทางมู่หลิงซีที่อยู่ข้างกายเขาราวกับกำลังคิดอะไรอยู่ในใจ เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ฮวงเยียนเฉินทำออกมาได้เด็ดขาดเป็นอย่างมากนางหยุดการหลอมรวมยาเซียนและสะกดพลังที่เกือบจะทะลวงเลื่อนขั้นเพื่อมาเถียงกับชีวี ดูผิวเผินแล้วเหมือนนางเจาะจงไปที่ชีวีแต่ความจริงแล้วนางเจาะจงไปที่มู่หลิงซีมากกว่า ต้องรู้ว่าชีวีคือคนที่ช่วยชีวิตและมีบุญคุณต่อมู่หลิงซีมู่หลิงซีไม่อาจจะกล่าวกับชีวีได้โดยไม่เกรงใจ จนทำให้ชีวีเสียหน้าอย่างฮวงเยียนเฉินได้และเมื่อกี้ฮวงเยียนเฉินเน้นออกมาติดกันถึง2 ครั้งว่านางเป็นภรรยาของจางลั่วเฉินและกำลังทำในสิ่งที่คนเป็นภรรยาพึงกระทำ แม้ว่าในสายตาของนางยอดฝีมือที่อยู่ในขั้นอันดับที่1ของรายชื่อขั้นครึ่งเซียนจะไม่ใช่ศัตรูที่ยิ่งใหญ่อะไรแต่ศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงของนางก็คือมู่หลิงซี กล่าวได้อีกว่าและไม่ใช่เพราะข้าอีกเช่นกันที่ก่อให้เกิดสถานการณ์เช่นนี้ขึ้นมาหากคิดดูจริงๆแล้วน่าจะเป็นเพราะซิงหลิงถึงจะถูกฮวงเยียนเฉินยิ้มให้จางลั่วเฉินจากนั้นสายตาของนางก็จ้องมองมู่หลิงซีและเดินเข้าไปหาพลางยิ้มแล้วกล่าวว่า ซิงหลิง ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ มู่หลิงซีก้มหัวเบาพลางกล่าวว่า พี่เฉิน มู่หลิงซีเหมือนจะตื่นขึ้นมาจากความรู้สึกดีใจและซาบซึ้งก่อนหน้านี้แล้วในใจของนางกลับมีความเจ็บปวดปรากฏขึ้นมาเล็กน้อย ฮวงเยียนเฉินจ้องมองมู่หลิงซีอย่างพิจารณาราวกับว่ากำลังทำความรู้จักกันใหม่อีกครั้ง แล้วกล่าวว่า ตอนนี้น่าจะเป็นร่างจริงของเจ้าใช่ไหมสวยกว่าเจ้าเมื่อก่อนเยอะเลยนะ หากบอกว่าเจ้าเป็นหญิงงามอันดับหนึ่งในโลกคุนหลุนก็คงจะไม่เกินไป มีหน้าล่ะ ชีวิตที่อยู่อันดับที่หนึ่งของรายชื่อข้างทึ่งเซียน ถึงตกหลุมรักเจ้าตั้งแต่แรกเห็น แม้แต่ข้าที่อยู่ตรงหน้าเจ้าก็ยังรู้สึกต่ำต้อยขึ้นมา มู่หลิงซีตัดบทฮวงเยียนเฉินทันทีแล้วกล่าวว่า พี่เฉินข้าต้องการเพียงจะมาดูอาการบาดเจ็บของเจ้ากับเจ้าเฉินเท่านั้น ในเมื่ออาการบาดเจ็บของพวกเจ้าหายดีแล้วงั้นข้าขอตัวก่อน ข้าไปส่ง ฮวงเยียนเฉินไม่ได้ยื้อนางเอาไว้ และส่งมู่หลิงซีลงจากเขาด้วยตัวของนางเอง เซียวเฮยมองไปทางจางลั่วเฉินและยิ้มออกมา จากนั้นก็กล่าวว่า มู่หลิงซีด้วยน้ำใจของเจ้าไม่อยู่ต่ออีกสักหน่อยหรือ เจ้าไม่เห็นว่ากำลังจะเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือไง จางลั่วเฉินกล่าว เซียวเฮยพยักหน้า ที่เจ้าว่ามาก็ถูกนายหญิงเยียนเฉินร้ายกาจขึ้นเรื่อยๆทุกคำพูดที่กล่าวมาเหมือนกับเป็นเพลงยุทธขั้นเซียนนางกดดันมู่หลิงซีเอาไว้จนไม่มีแม้แต่แรงจะโต้กลับ จางลั่วเฉินถอนหายใจออกมาเบา มาถึงตอนนี้เขาก็ยังคิดไม่ออกว่าควรจะให้มู่หลิงซีอยู่ในตำแหน่งอะไร ระหว่างพวกเขาทั้งสองคนมีความรู้สึกดีๆต่อกัน จุดที่สำคัญก็คือจางลั่วเฉินยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะสามารถทำให้มู่หลิงซีมีอนาคตที่ดีได้ อีกทั้งตอนนี้เขามีฮวงเยียนเฉินอยู่แล้ว หากยังต้องการมู่หลิงซีอีก จะยุติธรรมต่อฮวงเยียนเฉินไหม เขาจะมากเกินไปหรือเปล่า ยิ่งไปกว่านั้น ในใจของเขายังมีกำแพงที่เขาไม่อาจจะก้าวข้ามไปได้อีกอยู่หนึ่งอย่างก็คือชื่อเหยา หากว่ายังไม่ได้สะสางปัญหากับชื่อเหยา จางลั่วเฉินก็ไม่อาจจะปล่อยวางไปรักหญิงอีกคนได้อย่างสบายใจ ในหัวของเขาปรากฏร่างของชื่อเหยาขึ้นมา ไม่นานจางลั่วเฉินก็กลายเป็นเงียบขรึมพริบตาเดียวเขาก็เอาอารมณ์ความรู้สึกทั้งหลายวางเอาไว้ และเริ่มคิดหาคำตอบถึงสถานการณ์ที่เขาจะต้องเจอต่อไป ยอดฝีมือเผ่าโลหิตอมตะฝ่ายชิงเทียนที่ปีนขึ้นมาถึงยอดเขาลงติ่งมีทั้งหมดหลายสิบคน นอกจากกุยอู้และทายาทแห่งชิงเทียนที่ตายไปแล้ว ยังมีบุคคลที่ยิ่งใหญ่อยู่อีก2คน นั่นก็คือองค์หญิงเยี่ยนซิน และเซียโลหิตจั่วเทียน องค์หญิงเยี่ยนซินเห็นว่าจางลั่วเฉินกำลังจ้องมองนางอยู่ ในใจของนางก็รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมา นางถอยหลังพลางกล่าวด้วยเสียงที่สั่นเครือออกมาว่า จางลั่วเฉิน ข้าเป็นน้องสาวแท้ๆของฉีเซิง และทายาทแห่งฉีเทียน หากว่าเจ้าฆ่าข้า มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีต่อเจ้าเลย อาจจะเป็นการเรียกยอดฝีมืออีกคนหนึ่งออกมาจัดการกับตัวเองเท่านั้น ก่อนหน้านี้องค์หญิงเยี่ยนซินไม่ใช่ว่าไม่คิดจะหนีออกไปจากเขาหลงติ่ง แต่เป็นเพราะว่าเผ่าโลหิตอมตะทุกคนที่คิดจะหนีออกไปนั้นกลับถูกรากของดอกไม้สับปะรังเซียนแทงทะลุร่าง ก่อนจะกลายเป็นอาหารของมันไป นางจึงไม่อาจจะหนีออกไปได้ ใบหน้าของจางลั่วเฉินไร้อารมณ์ใดๆข้าและเผ่าโลหิตอมตะมีความแค้นต่อกันถึงขั้นต้องตายกันไปข้างหนึ่งไม่ว่าข้าจะฆ่าเจ้าหรือไม่ก็คงจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์เช่นนี้ไปได้หรอก ดอกไม้ซับพลังเซียนจัดการนางซะ รากทุกเส้นของดอกไม้ซับพลังเซียนกลายเป็นสีเงินรากจำนวนหนึ่งมีขนาดใหญ่เท่ากับถังน้ำมันยืดออกไปจากบนยอดเขาลงไปถึงตีนเขา หากมองจากที่ไกลเขาหลงติ่งที่มีความสูงมากกว่า1,000 เมตรกลับถูกปกคลุมไปด้วยรากสีเงินมากมาย ราวกับเป็นมังกรสีเงินมากมายพันอยู่รอบๆภูเขาอย่างแน่นหนา และก็เป็นเพราะเหตุนี้เองเผ่ามนุษย์ทุกคนจึงต้องล่าถอยออกไปไกลไม่กล้าเข้าไปในภูเขา เมื่อได้ยินคำสั่งของจางลั่วเฉินดอกไม้ซับพลังเซียนก็รีบใช้รากของมันนับ10 เส้นพุ่งโจมตีใส่องค์หญิงเยี่ยนซินไม่นานก็ล้อมรอบนางเอาไว้ได้ องค์หญิงเยี่ยนซินเป็นยอดฝีมือที่อยู่ในร้อยอันดับแรกของรายชื่อขั้นครึ่งเซียนนอกระบบแน่นอนว่านางเองก็เป็นยอดฝีมือที่ไม่เป็นสองรองใครและไม่อาจจะนั่งรอคอยความตายได้ นางคว้ากระบี่เซียนขึ้นมาเล่มหนึ่งและฟันไปที่รากเส้นหนึ่งนางต้องการที่จะต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ปึ้งปึ้ง กระบี่เซียนปะทะกับรากสีเงินจนเกิดเสียงเหมือนโลหะกระทบกัน และมีประกายไฟแลบออกมาแรงปะทะทำให้หลิงซี่ฟ้าดินสั่นไหวอย่างรุนแรง กระบี่เซียนโจมตีไปบนรากสีเงินแต่กลับทำได้เพียงฝากรอยสีขาวไว้ที่ผิวมันเท่านั้น คมกระบี่ไม่อาจจะตัดมันให้ขาดได้การกระทำของจางลั่วเฉินทุกอย่างทำให้เผ่าโลหิตอมตะทุกคนที่อยู่ในบริเวณนั้นโกรธแค้นมานานแล้ว โดยการนำของรัชญาติทั้งสองคนและองค์หญิงหนึ่งคน จอมยุทธเผ่าโลหิตอมตะจำนวนมากจึงเข้ามาล้อมเขาหลงติ่งเอาไว้ จางลั่วเฉินในเมื่อเจ้าต้องการเป็นศัตรูกับเผ่าโลหิตอมตะข้าก็จะทำให้เจ้าได้เป็น รัชทายาทแห่งหมอเทียนพุ่งลงมาจากเมฆโลหิตเขาลงมาถึงเขาหลงติ่งด้วยเสียงดังก้อง ก่อนจะทำให้พื้นตรงที่เขาเหยียบลงมานั้นจมลึกเป็นหลุมลงไป พลังของจางลั่วเฉินแข็งแกร่งเป็นอย่างมากทุกคนห้ามประมาทเป็นอันขาดลงมือพร้อมกันช่วยองค์หญิงเยี่ยนซินก่อน องค์หญิงแห่งฮวงเทียนถือมีดยาวสีทองเล่มหนึ่งเอาไว้ในมือนางพุ่งไปด้านหน้าแล้วใช้พลังแยกร่างจาก1เป็น9ปรากฏเป็นร่างที่เหมือนกันกับนางออกมาทั้งหมด9ร่างและมุ่งหน้าไปยังตำแหน่งขององค์หญิงเยี่ยนซิน ฉีเซิงได้ข่าวการตายของรัชทายาทแห่งชิงเทียนแล้วเขากำลังมุ่งหน้ามาที่นี่ตอนนี้พวกเราไม่จำเป็นต้องต่อสู้กับจางเฉินอย่างตัดสินเป็นตายขนาดนั้นขอเพียงตึงเขาไว้ในช่วงเวลาหนึ่งรอให้ฉีเซิงมาถึงจางเฉินจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยเลย รัชทายาทแห่งจิ้งเทียนเหาะลงมาถึงไหล่เขาหลงติ่งและเอาไม้เท้าสีดำออกมาแล้วแทงลงไปใต้ดิน จากนั้นเขาก็ยื่นมือทั้งสองข้างออกมาก่อนจะโคจรพลังสมาธิในร่างกายของเขาส่งเข้าไปในอัญมณีสีครามเม็ดหนึ่งที่อยู่บนปลายไม้เท้านั้น ตุ้ม ลำแสงสีครามพุ่งออกมาจากปลายไม้เท้าพุ่งทะลุเมฆขึ้นไป จนก่อให้เกิดคลื่นพลังที่แข็งแกร่งแผ่กระจายออกมา หินและดินที่อยู่บนพื้นค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีครามโดยมีไม้เท้าเป็นศูนย์กลางและกำลังแผ่ขยายออกไปไกลมาก จากนั้น เขาหลงติ่งทั้งลูกก็สั่นไหวที่ตีนเขาเกิดรอยแตกขึ้นมามากมายและในรอยแตกนั้นก็มีแสงสีครามเปล่งประกายออกมา รอยแตกเหล่านั้นค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆดินและหินมากมายพุ่งทะลักออกมาสุดท้ายแล้วเขาหลงติ่งก็เริ่มที่จะพังทลายลงมา โครงสร้างของเขาหลงติ่งมั่นคงเป็นอย่างมากก้อนหินทุกก้อนแข็งราวกับเป็นโลหะแต่ละทายาทแห่งจิ้งเทียนกลับสามารถทำลายมันลงได้ เขาทำให้ภูเขาที่ยิ่งใหญ่พังทลายลงไปจากภายในพลังสมาธิของเขาแข็งแกร่งถึงระดับไหนกันแน่ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน